ยินดีต้อนรับทุกท่าน เดินทางเข้าสู่ถนนแห่งการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านเหล่ารัฐราษฎร์บำรุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาแพร่เขตสอง ตั้งอยู่เลขที่หนึ่ง หมู่สอง ตำบลเวียงต้า อำเภอลอง จังหวัดแพร่ บนเนื้อที่กว่า สี่สิบ ไร่ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบสาม คน แบ่งออกเป็นระดับชั้นอนุบาล จำนวน ยี่สิบเอ็ด คน ประถมศึกษา หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน มัธยมศึกษา เก้าสิบเก้า คน มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น ยี่สิบสาม คน ประกอบด้วย ข้าราชการครู สิบห้า คน ลูกจ้างประจำ สอง คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน พี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน และครูจ้างสอน สาม คน ภายใต้การบริหารงานของนายเอกลักษณ์อินกัน ผู้อำนวยการโรงเรียน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ ผู้เรียนมีคุณภาพ ยึดหลักธรรมาภิบาล เน้นการมีส่วนร่วม บนพื้นฐานของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านเหล่ารัฐราษฎร์บำรุง เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล มุ่งเน้นผู้เรียน พัฒนาคุณภาพการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และส่งเสริมทักษะที่สำคัญในการใช้ชีวิตและการทำงานดังนี้ ทักษะวิชาการ ส่งผลให้คะแนนโอเน็ตสูงขึ้นในทุกๆปี และได้ส่งเข้าแข่งขันกิจกรรมต่างๆมากมาย ทักษะชีวิต ได้จัดกิจกรรมเกี่ยวกับทักษะชีวิต สถานศึกษาปลอดภัย กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือเนตรนารี แนะแนว ทักษะอาชีพ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ เพื่อค้นหาความถนัดของตนเอง ในการเรียนต่อเมื่อจบการศึกษาภาคบังคับ ซึ่งทักษะอาชีพนั้นได้ส่งผลให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน ทักษะ ไอ ซี ที ส่งเสริมสนับสนุนการใช้เทคโนโลยี ทั้งนี้ได้มีการติดตั้งเครือข่ายอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ครอบคลุมพื้นที่ทุกอาคารเรียน ส่งเสริมนักเรียนได้เข้ารับการอบรมเรียนต่อ ส่งเสริมนักเรียนได้เข้าแข่งขันตามรายการต่างๆ ทักษะการใช้ภาษา
Good morning, ladies and gentlemen.
ได้ จัดหาครูวิชาเอกภาษาอังกฤษโดยตรงในการจัดการเรียนการสอน
My name is
และบูรณาการการใช้ภาษาอังกฤษในกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน โรงเรียนบ้านเหล่ารัฐราษฎร์บำรุง ยังเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา โดยโรงเรียนได้จัดตั้งกลุ่มยุวเกษตรกรเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ และดำเนินการเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน โดยปลูกฝังให้นักเรียนได้เรียนรู้และเห็นคุณค่าของการประกอบอาชีพเกษตรกรรม
ค่ะวันนี้พวกเราได้มาเก็บผักบุ้งนะคะ เราก็จะนำส่งสหกรณ์โรงเรียนค่ะ และนำเข้าโรงอาหารนะคะ เพื่อประกอบอาหารกลางวันให้แก่เด็กนักเรียนของเราได้รับประทานค่ะ
ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด เก้าสิบหก คน ครูที่ปรึกษาจำนวน สิบห้า คน โดยการดำเนินการของกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนแบ่งออกเป็น สิบ ฐานการเรียนรู้ได้แก่ ฐานที่หนึ่ง ฐานบ้านพ่อ ฐานที่สอง ฐานการปลูกไม้ผลและการขยายพันธุ์พืช ฐานที่สาม ฐานการเลี้ยงไก่ไข่พันธุ์ไฮบริด ฐานที่สี่ ฐานเห็ดนางฟ้าภูฐาน ฐานที่ห้า ฐานน้ำส้มควันไม้ ฐานที่หก ฐานการเลี้ยงปลา โดยมีการเลี้ยงปลาในบ่อซีเมนต์ บ่อดิน และการเลี้ยงปลาในกระชัง ฐานที่เจ็ด ฐานการเลี้ยงไก่พื้นเมือง ไก่ประดู่หางดำ ฐานที่แปด ฐานการปลูกผักปลอดสารพิษ ทั้งการปลูกผักในที่โล่ง และการปลูกผักในโรงเรือน ฐานที่เก้า ฐานการเลี้ยงเป็ด ฐานที่สิบ ฐานเคหกิจ
สวัสดีค่ะ
และนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพต่างๆ นอกเหนือจากฐานการเรียนรู้ทั้งสิบฐาน เช่น การปลูกกล้วยหอม ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดแพร่ การปลูกผักหวานป่าคู่ต้นแคบ้าน การเลี้ยงไส้เดือน จากการดำเนินกิจกรรมยุวเกษตรกร ส่งผลให้โรงเรียนมีกิจกรรมให้ผู้เรียนอย่างหลากหลาย และเป็นทางเลือก รวมทั้งได้มีวัตถุดิบในการประกอบอาหารกลางวันแก่นักเรียน และเป็นแบบอย่างที่ดีกับชุมชนที่จะเข้ามาศึกษาดูงานต่อไป ผลงานรางวัลและความภาคภูมิใจ โรงเรียนบ้านเหล่ารัฐราษฎร์บำรุง ได้รับการคัดเลือกประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาสำหรับให้เข้ามาศึกษาดูงาน ได้รับรางวัลสถานศึกษาที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ระดับประเทศ Best Practice จากมูลนิธิยุวสถิรคุณ ได้รับรางวัล เอ็ม โอ อี Award ผลงานระดับดีเด่น ประเภทสถานศึกษา สาขาปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจากกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับคัดเลือกให้เป็นต้นแบบสหกรณ์โรงเรียนระดับประเทศ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประเภทสถาบันเกษตรกร สาขากลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่น การคัดเลือกกลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่น ระดับจังหวัด ผลการสอบระดับชาติ การสอบการอ่าน อาร์ ที Reading Test สูงกว่าระดับประเทศ ผลการสอบระดับชาติ เอ็น ที National Test สูงกว่าระดับประเทศ ปัจจัยสู่ความสำเร็จ โรงเรียนบ้านเหล่ารัฐราษฎร์บำรุง โดยท่านผู้อำนวยการสถานศึกษา คณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองนักเรียน มีเป้าหมายเดียวกันในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และการได้รับความร่วมมือจากชุมชน จากหน่วยงานของรัฐ หน่วยงานต้นสังกัด หน่วยงานท้องถิ่น รวมถึงองค์กรภาคีเครือข่ายต่างๆ ในการสนับสนุนพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อเสริมสร้างคุณภาพผู้เรียน ยกระดับคุณภาพผู้เรียนในทุกมิติ เพื่อให้เป็นพลเมืองที่ดีของชุมชน และของชาติต่อไป